เอโยสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Pet and Fishing Simulator ฮะ ฟังจากชื่อ map แล้วเนี่ย รู้ได้เลยครับว่าวันนี้สุลต่านเบนนี่จะมาเปลี่ยน look ฮะ ปกติเบนนี่จะเป็นนักธุรกิจมาดเข้มหรือไม่ก็ทำร้านอาหาร แต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้เพิ่งจะไปทำร้านอาบน้ำหนูมานี่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่เชิงว่าเป็นธุรกิจสิ นี่อาจจะเป็นงานอดิเรกก็ว่าได้นะ เดี๋ยววันนี้ฮะเจ้าเบนนี่เนี่ยจะมาตกปลากัน ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นเจ้า map นี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ฮะลองกดเข้ามาเล่นพร้อมกับผมได้เลยคอนเซปต์ของเจ้า map นี้คือเราจะมาตกปลาฮะเป็นอะไรที่ผมสนใจมากเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่น map ตกปลาใน Roblox สักเท่าไหร่ ในคลิปนี้ฮะเราจะมาจำลองการตกปลาไปพร้อมๆกันเลย มาฮะเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถที่จะมาตกปลาตรงนี้ได้หากคุณกำลังมองหาร้านขาย Robux ที่สุลต่านอย่างผมนั้นไว้วางใจ ก็นี่เลย Maru Shop ร้านบริการขาย Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีดีที่บริการกด game pass map ต่างๆ นั้นรวดเร็วทันใจภายใน 15-30 นาที ร้านดีๆ แบบนี้เบนนี่แนะนำเดี๋ยวนะ อันนี้คือการสอนอย่างนั้นเหรอ โอเค ก็คือเดี๋ยวนะมันเป็นการตกปลาแบบหว่านแหหรอกเหรอ มันไม่ใช่ตกปลาแบบคันเบ็ดหรอกเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค ฟังดูไม่แย่เท่าไหร่ ตรงนี้มีปลาอยู่ฮะ ปลานีโม่นี่นะหว่านลงไป แล้วก็ ว้าว that is so easy ได้ปลามา 6 ตัวและได้เงินมา 1 บาท แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ขอจับปลาก่อนนะ แล้วเมื่อจับไปเรื่อยๆเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีกระเป๋าอยู่นะ กระเป๋าอยู่ที่ตรงนี้ฮะ ตอนนี้ 78/100 มาขอแม่นๆ โอเค 100 เป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยกระเป๋าของเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะกด sell ตรงนี้ เพื่อที่จะ warp มาขายได้เลย ผมขายได้เงินมาที่ 18 บาท แล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้คือภารกิจฮะ โอเค น่าสนใจเนี่ย ถ้าเกิดเราทำการจับปลาได้ 20 ตัว เราจะได้เงิน 500 ว้าวแล้วตรงนี้คือร้านค้า เราสามารถที่จะมาซื้อ weapon เลยเหรอ ใช้คำว่าอาวุธเลยเหรอ เราสามารถที่จะซื้อขอเรียกว่าแหแล้วกันนะ แหอันใหม่หรือว่าตะข่ายอันใหม่ได้ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าแหนะ ขอเรียกคำว่าตะข่ายแล้วกันนะ ตะข่ายอันใหม่ อันนี้ ATK Attack อย่างเงี้ยเหรอ 10 อันนี้ 30 ว้าวราคา 168 บาทเลย ซึ่งอันที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่เอ่ย ว้าวอันที่แพงที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีคือราคา 10,000 แต่ว่าเจ้า map นี้มีตะข่ายแบบ Robux ด้วยราคา 1,000 Robux สามารถที่จะ ATK นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรขอเรียกว่า damage ได้ไหม damage 30,000 เลยเหรอ 30,000 กับ 30 เดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆ อันนี้ราคา 6,000 ATK 100 อันนี้ราคา 10,000 ATK 30 แต่อันนี้เอเรียนเหรอ ตะข่ายเอเลี่ยนราคา 1,000 Robux ATK 30,000 แต่เดี๋ยวนะเราสามารถที่จะซื้อเรือได้ด้วย โอ้ แล้วมีเรือแบบ Robux ด้วยฮะ ราคา 500 Robux นี่มันบ้ามากเจ้า map นี้สามารถที่จะเทพทรูได้แบบจังหนับไปเลยก็ว่าได้ โอเค เราจะกลับไปตกปลากันอีกครั้งหนึ่งฮะ มาดูซิมีปลาอะไรบ้าง โอ้นี่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ขอจับปลาตัวใหญ่ตรงนี้ได้หรือเปล่า เราน่าจะยังจับไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าตะข่ายเรามันอันเล็กอะ่ะ โอ้ไม่ไหวฮะ แรงเจ้าปลาตรงนี้มันเยอะเกินไป แล้วตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ได้ไข่ฟรี ได้น้องแมวระดับ epic มาแล้วตรงนี้มีฉลามฮะจับฉลามได้หรือไม่ จับไม่ได้แล้วน้องแมวผมมาช่วยตกปลาตรงนี้ด้วยอุ้ยน่ารักอะแบบนี้สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาช่วยตกปลาได้ด้วยเหรอ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 68 บาท สามารถที่จะซื้ออะไรได้เอ่ย weapon เหรอ ไม่น่าจะซื้ออะไรได้นะ อ๋อซื้อเรือได้ ก็คือยิ่งเรือใหญ่เราก็จะสามารถเก็บปลาได้เยอะนั่นเองผมซื้อเรือนี้มาแล้วกันนะ บวก 300 ดูซิว่าเรือใหม่ของเราเป็นไงบ้าง เรือใหม่ของเราโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ต่างจากตอนแรกเลย แต่ตอนนี้นะครับผมต้องการตะข่ายที่ดีกว่านี้ <laughs> คือตอนนี้ได้จับเจ้าปลาสีเหลืองไม่ได้เลยนะ รู้สึกว่าเจ้าตะข่ายอันที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะไปหว่านหาเจ้าปลานีโมมากกว่า ลองกด sell ดูได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินมันนิดเดียวเองเหรอเนี่ย โอ้โหเจ้าแบบนี้ถือว่ามีความเล่นยากอยู่พอสมควรเลยนะ แต่เราจะทำให้มันเล่นง่าย โดยการกดมาที่ร้านค้าตรงนี้เลย ว้าว มี limited time ด้วยเหรอเนี่ย สัตว์เลี้ยง โอ้ ตรงนี้เป็นยูนิคอร์นสินะ ราคาฟองละ 500 Robux ถือว่าแพงมาก โอเค เราจะเริ่มซื้อจาก game pass ก่อนเลยละกันท่านผู้ชมฮะ เริ่มจาก game pass ปลาคูณ 2 ก็คือเราตกมาแล้วเราจะได้คูณ 2 ขึ้นมาถูกไหม game pass แบบนี้ราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะ ราคา 800 Robux สำหรับปลาคูณ 2 โอเค แล้วก็กระเป๋าไม่จำกัดฮะ ราคา 700 Robux อันนี้ก็แอบแพงไปอีกนิดหนึ่ง แต่ก็พอที่จะรับได้อยู่เหมือนกัน ส่วนที่เหลือเป็น game pass แนวเปิดไข่เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะต้องมาเปิดไข่ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราเห็นสัตว์เลี้ยงเทพทรูแล้วใช่ไหม เราจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูกันฮะ game pass เปิดไข่ผมจะข้ามไปนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะ แต่ว่า game pass ใช้สัตว์เลี้ยงได้อีก 4 ตัวเนี่ย อันนี้จำเป็นแต่ก่อนอื่นครับ เราจะเริ่มซื้อจากอะไรก่อนดี ผมจะลองซื้อเจ้า Limited Time สัตว์เลี้ยงแล้วกันนะ ราคา 500 Robux ต่อ 1 ตัว อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีstatus ที่คุ้มค่าหรือเปล่า แต่ก็ลองซื้อมาเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ มาดูกันว่าจะได้ในเรื่องของตัวอะไรมาเอ่ย อันนี้คือไข่แบบ Limited Time เดี๋ยวนะ ได้เจ้ายูนิคอร์นมา pony เจ้า pony ครับ โอ้ เดี๋ยวนะ สัตว์เลี้ยงจะบวกในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การจับเหรอ บวก 113%แล้วก็อันนี้cooldown นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ 8 วิ แล้วก็บวกเงินฮะ อันนี้จำเป็นมาก บวกเงินถึง 2,730%เลยเหรอสำหรับเจ้า pony หรือว่ายูนิคอร์นตัวนี้ ให้ผมว่ามันคุ้มอยู่นะสำหรับเจ้า pony ตัวนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวนะ แต่ถ้าเกิดผมซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูตัวนี้ล่ะ ราคา 1,300 Robux คือราคาที่แพงที่สุดของสัตว์เลี้ยงและราคา 1,300 Robux เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่า status มันจะบวกเยอะแค่ไหน มา อันนี้คือไม่ต้องลุ้นเลยฮะ ได้แบบระดับ rainbow มาขอดูหน่อยว่า status เยอะหรือน้อยแค่ไหนคุ้มหรือไม่ status ครับ ว้าวบวก 188% ในการจับ cooldown 8 วิแล้วก็บวกเงินครับ อันนี้น่าสนใจมาก บวกเงิน 25,000 เยอะกว่าเจ้ายูนิคอร์นอีก <laughs> แบบนี้ฮะ บอกได้เลยครับว่าคุ้มค่ามาก มาครับ ตอนนี้เราซื้อ game pass มาบางส่วนแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไข่ฟรีด้วย คือไข่ฟรี map นี้เยอะมากเลยนะเนี่ย และถ้าเกิดเราเก็บอันนี้คืออะไรอะกล่องเหรอ เก็บมา โอ้ ได้เงินมา 100,000 สามารถจับตัวนี้ได้ไหม จับไม่ได้ฮะ เจ้าตัวนี้แรงเยอะมาก ตะข่ายเราหรือว่าแหเราเนี่ยมันยังเล็กเกินไปหน่อยเราจะเริ่มซื้อจากตะข่ายอันใหม่ก่อนเลยแล้วกันตะข่ายอันใหม่อันนี้ราคา 10,000 ซื้อมาครับ แล้วก็เรือราคาแพงสุดเท่าไหร่ ราคา 6,700 เป็นเรือเดี๋ยวนะ เป็นเรือเป็ดเหรอโอ้โหเดี๋ยวเป็นเรือเป็ดฮะ อุ้ยน่ารักน่ารัก <laughs> ตอนนี้เราขี่เรือเป็ดอยู่แล้วถ้าเกิดเราอยากจะไปโซนถัดไปเราต้องเก็บปลาให้ครบ 12,000 ตัวเหรอ 12,000 นี่ก็เยอะอยู่นะ โอเคท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมสามารถที่จะตกปลาได้ถึง 4,100 ตัวแล้วนะครับ แต่มันก็ยังห่างไกลความเป็นจริงที่เราจะมีถึง 12,000 ตัวอยู่นะ คือตอนนี้เนี่ยเรือเรากับที่จับปลาเราเนี่ยมันยังไม่ OP มากพอครับ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อเจ้า Alien Net อันนี้มา ราคา 1,000 Robux นะครับ หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับผมนะ 1,000 Robux ก็ราคาแพงอยู่ แต่ก็หวังว่าจะคุ้มค่า ซื้อไปเรียบร้อยครับ แล้วก็เรือ เดี๋ยวนะ เรามี Infinity อยู่แล้วนี่นะ จะซื้อทำไมล่ะเนี้ย เราจะซื้อนี้ทำไมอ่ะ แต่ว่ามันเท่ดีนะ เราก็ซื้อมาเลยแล้วกันฮะ มันเท่ขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ราคา 500 Robux ตอนนี้เรามีที่จับปลาแบบเอเลี่ยนและ โอ้โห เรือผมเท่มากๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ นี่คือบอสเหรอ What และผมสามารถที่จับบอสได้แบบทีเดียวเลย นี่คือบอสฉลามยักษ์ของดินแดนแรก บวกอยู่ที่ 1,000 ปลาเลยนะครับ หรือว่ามันเรียกเป็นกิโลหรือเรียกเป็นตัวนี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ดูสิฮะ ผมจับแบบ one shot ได้เลย คือมัน OP มากๆ โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมสามารถที่จะไปเกาะถัดไปได้แล้วครับ โอ้โหรอคอยมานานแสนนาน ได้เวลาแล้วสินะที่เราจะไปเกาะถัดไป แล้วก็ easy โอ้มาถึงก็มีพี่ใหญ่รอต้อนรับอยู่ตรงนี้เลยครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะมาลองจับเจ้าตัวนี้กัน มาดูซิว่าเราจะจับได้หรือไม่ครับ แบบ one shot หรือไม่ ลองดูหนึ่งที easy และอู้บวก 4,500 เลยเหรอ โอ้โห แล้วตัวนี้ปลาตัวใหญ่ฮะ คือผมสามารถที่จะ one shot ปลาตัวใหญ่ได้หมดเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วดินแดนถัดไปเราต้องจับปลาให้ครบ 75,000 ตอนนี้เราจับปลาไปทั้งหมด 23,000 มันก็แลดูจะห่างไกลความเป็นจริงอยู่นะ แล้วก็แน่นอนเลยครับว่าเราปลดล็อกดินแดนใหม่แบบนี้เราจะสามารถซื้อในเรื่องของเรือใหม่ได้ถูกไหมหรือว่าอาวุธใหม่ แต่ว่าอาวุธใหม่ของดินแดนนี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะสู้เจ้าเอเลี่ยนได้อยู่ดี แล้วก็เรือของดินแดนนี้ก็ไม่สามารถสู้เรือที่ผมซื้อมาได้อยู่ดี โอเค สรุปว่าปลดล็อกดินแดนนี้มาทำอะไรไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีการอัปเกรด สามารถที่จะอัปเกรดอะไรได้เอ่ย โอ้เราสามารถใช้ gem ในการอัปเกรดได้ฮะ อัปเกรดอะไรดีเอ่ย เรือวิ่งไวขึ้นบวก5บวกไปอีกเรื่อยๆ ผมว่าการที่ทำให้เรือนั้นวิ่งไวขึ้นเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ 300 gem โอ้โหราคาแพงมากเลยอะ gem ที่ผมได้มานะครับ ได้มาจากภารกิจนะ ก็คือเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะสามารถมารับ gem ตรงนี้ได้ แต่เดี๋ยวฮะท่านผู้ชม ตรงนี้มันคือการอัปเกรดอย่างนั้นเหรอ ก็คือเราเอาตัวนี้มาอัปเกรดได้ เดี๋ยวนะใช้ 100 gem ถูกไหมเราลองกดโอเคดู โอ้ เราต้องมีสัตว์เลี้ยงครบ 4 ตัวก่อน เราถึงจะสามารถเอามันมารวมหรือว่าเอามันมาอัปเกรดได้ น่าเสียดายเลย <laughs> คือถ้าเกิดสามารถที่จะอัพแบบนี้ได้รัวๆนี่ก็คือขี้โกงเลยนะ มาเราจะกลับไปตกปลากันต่อฮะ เพื่อที่จะปลดล็อกดินแดนถัดไปให้ได้ในคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิด auto ให้มันทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ
A few moments later.
และเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนถัดไปได้แล้วแบบ easy มากๆเลย ปลดล็อกดินแดนนี้มาได้สัตว์เลี้ยงเป็นแพนด้ามานี่ไม่ได้สนใจฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าปู นี่คือเจ้าปูใช่ไหมเจ้าปูจะไปไหน ขอจับก่อนได้ไหมทันหรือไม่ เดี๋ยวไม่ทันเหรอเจ้าปูอย่าเพิ่งไป <laughs> เดี๋ยวนะผมไม่สามารถที่จะ one shot เจ้าบอสได้ โอ้โห เจ้าปูออกนอก map ไปแล้วฮะ เจ้าปูคือบอสของดินแดนนี้ถูกไหมแต่เดี๋ยวนะนี่คือปลาอะไรเนี่ยทำไมหน้าตาน่ากลัวจังเลย ลองจับดู one shot ได้ไหมเอ่ย ก็ one shot ได้อยู่นะ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะ one shot จับเจ้าปูได้ ดินแดนนี้ก็มีเรือให้เราซื้อครับ เราจะมาลองดูเรือกันนะว่าเรือที่นี่กับอาวุธที่นี่มันเป็นไงบ้าง อาวุธของที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะสู้เจ้าตะข่ายเอเลี่ยนได้อยู่ดีนะ คือเป็นอะไรที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูเรือหน่อย เรือเนี่ยเรือสายฟรีก็ยังไม่สามารถที่จะสู้เรือสายเทพทรูลำนี้ได้อยู่ดี ก็สรุปแล้วเนี่ยปลดล็อกเกาะมาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะ แล้วก็เกาะถัดไปเดี๋ยวนะทำไมเห็นแวบๆแล้ว1 ล้านเลยเหรอ เราต้องจับปลาทั้งหมด 1,120,000 ตัวครับ แล้วเราถึงจะสามารถปลดล็อกดินแดนถัดไปได้ 1 ล้านตัวเลยเหรอ 1 ล้านตัวนี้มันก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะ คือเจ้า map นี้เนี่ยไม่มีในเรื่องของ booster ไง ถ้าเกิดเจ้า map นี้มี booster ผมก็คงจะอุดหนุนไปแล้วนะ และสัตว์เลี้ยงสายฟรีออกมา น้องผีเหรอ ไหนดูหน่อยซิว่าผีตาเดียวเป็นยังไงบ้าง ผีตาเดียวนะครับ บวกเงิน 1,170% คือมันก็บวกขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ ถือว่าเจ้า map นี้นะครับสายเทพทรูเนี่ยก็ไม่ได้เล่น easy เสมอไป แต่ผมเพิ่งจะเล่นมาครึ่งชั่วโมงเองนะ เอาละเดี๋ยวภารกิจในคลิปนี้นะครับผมจะปลดล็อกดินแดนที่ 4 ให้ได้ หรือว่าดินแดนถัดไปนี่แหละ มาดูกันว่าดินแดนที่ 4 เนี่ยจะมีเรือเจ๋งๆ หรืออาวุธเจ๋งๆ ให้ผมได้ใช้หรือเปล่า ก็หวังว่ามันจะมีอาวุธเจ๋งๆ ให้ผมได้ใช้นะ แต่เดี๋ยวก่อนฮะ ฟาร์มไม่ทันไร เจ้าปูเจ้าเก่าเจ้าเดิมโผล่มา ไหนขอลองหน่อย one shot ได้หรือไม่ one shot ไม่ได้ครับ แต่ว่าเราสามารถโจมตีแบบหลายรอบได้ มาเจ้าปูมาอยู่กับเรา อยากรู้จังเลยว่าจะได้ปลากี่ตัวจากการเก็บปู1ตัว ได้มาที่ 22,500 ตัว มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะได้เป็นแสนไง คือปูมันตัวใหญ่แบบใหญ่มาก ปูโอซาก้าแบบปูแบบ lobster ตอนแรกผมนึกว่าจะได้เป็นแสน แต่ได้มาแค่ 20,000 เอง ดื่มน้ำก่อน โอเคฮะท่านผู้ชม ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงฮะ เราสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนถัดไปได้สักทีหนึ่ง ในที่สุดความพยายามของฉันนั้นก็ไม่สูญเปล่าสินะ ที่กด auto ไว้แล้วก็ไปนอนรอ นี่คือความพยายามสุด ultimate ของผมสุดแล้วนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกมันก็ใช้เวลานิดหนึ่งแหละ และเรียบร้อยฮะ เราสามารถปลดล็อกเกาะที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เลยอันนี้ แต่ว่าเกาะนี้ปลาตัวเบ้อเร่อเลยขอลองจับหน่อย โอ้ผมไม่สามารถที่จะ one shot เจ้าปลาตัวนี้ได้อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าที่เกาะนี้ต้องมีอาวุธเจ๋งๆ หรือว่าตะข่ายเจ๋งๆ อยู่แน่เลย ใช่ไหมแฮ่นายแอบซ่อนสิ่งนั้นไว้สินะ โอเคมาดูกันว่าที่นี่จะมีหรือไม่ มาเรามาลองดูว่าที่ร้านค้าที่นี่จะมีอาวุธสุดเจ๋ง แล้วก็เรือสุดเจ๋งหรือไม่ นี่คือการ AFK 20-30 นาทีเลยก็ว่าได้ มาดูกันฮะว่ามันจะมีหรือไม่ และคำตอบคือ ไม่มี ใช่แล้วท่านผู้ชมมันไม่มีอาวุธที่เจ๋งกว่าเจ้าตะข่ายเอเลี่ยนนี้ อันนี้คือดีสุดคือ Demon Net ก็คือเป็นตะข่ายแบบปีศาจนั่นเอง Attack หรือว่า damage อยู่ที่ 7,500 เท่านั้นเองนะ แต่ว่าเอเลี่ยนผมเนี่ย 30,000 โอ้แย่จังเลย แล้วเรือล่ะ มีเรือเจ๋งๆไหมเอ้ย นี่มัน อย่าบอกนะ ว่าคือเรือของลูฟี่status จะน้อยกว่า แต่หน้าตาเท่กว่า งั้นเอามา <laughs> เราได้เรือของลูฟี่มาแล้ว และนี่คืออะไรตรงนี้อัปเกรดเหมือนเดิม อันนี้คือการเปิดไข่อ่ะเราจะยังไม่เปิดก่อน เอ๊ะหรือลองเปิดดูดี แต่ที่สำคัญคือเห็นบอสตรงนั้นหรือไม่ท่านผู้ชม มีบอสโผล่มา ไม่ได้การละ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน มานี่ก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เออ อยู่ตรงนี้ โอ้โห ที่นี่มีแต่สัตว์ประหลาดปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ไม่ไม่มันไปแล้วท่านผู้ชม ไม่ผมไม่สามารถที่จะจับมันได้ เพราะว่าเลือดมันเยอะมากตะข่ายเอเลี่ยนก็ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ และไปที่เรียบร้อย <laughs> แต่ข่ายเอเลี่ยนผมนั้นดูจะกระจอกงอกง่อยสำหรับดินแดนนี้แล้วสินะ แต่ว่ายังสามารถที่จะจับปลาตัวเล็กได้อยู่นะ ก็ถือว่าแอบภูมิใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะปลดล็อกเกาะถัดไปนะ เกาะโจรสลัดฮะ คุณต้องตกปลาหรือว่าเก็บปลาเป็นจำนวน 7,800,000 ตัว ว้าว นั่นฟังดูเยอะมากแล้วนี่คืออะไรอะฉลามหัวค้อนเหรอ และเก็บมา โอ้โหตัวมันใหญ่มาก ได้มา 25,000 ตัวเลยเหรอ ก็ถือว่าเจ้าปลาตัวนี้เนี่ย นอกจากจะเลือดเยอะแล้วก็ยังให้จำนวนที่เยอะด้วยนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็อาจจะคุ้มก็ได้นะ โอเคท่านผู้ชมฮะ โดยรวมแล้วสำหรับเจ้าแมป Pet and Fishing Simulator นะครับ ก็ถือว่าเป็นแมปแนวตกปลาที่ดีอีก1แมปเลยนะ ผมขอยกย่องว่านี่คือแมปตกปลาที่ดีอีก1แมปเลย ใครที่อยากจะลองเข้ามาเล่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ลองกดเข้ามาเล่นได้ไม่เสียหายฮะ ผมเล่นมา 1 ชั่วโมง ผมปลดล็อกไปหลายดินแดนอยู่นะ เหลือแค่ 2 ดินแดนที่ผมจะต้องปลดล็อกเพื่อที่จะจบเกมนี้ แต่ว่าเจ้าเกมนี้สามารถที่จะ rebirth ได้ ก็โอเค ผมยังเล่นไม่จบแต่ 1 ชั่วโมงผมมาได้ไกลขนาดนี้ท่านผู้ชมมาได้ไกลขนาดไหน ใครที่ลองเล่นพร้อมกับผม 1 ชั่วโมงมาได้ไกลแค่ไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.